สวัสดี ผมชื่อถังเงินครับ ตอนนี้ผมอาศัยอยู่กับช่างตัดขนชื่อดัง
นิดเดียวลูกนิดเดียว นิดเดียวดิลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวลูก
ดังที่ขนาดว่าผมเกิดมาแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนเดียวที่ผมรู้จัก ผมเนี่ยอยู่กับช่างท็อปมาหลายปี บอกเลยว่าที่มีร้านทุกวันนี้ได้กับผมนี่แหละเฮ้อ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 
โอ้โหโด่งดังมากเลยทีเดียวยินดีนะน้อง
ครับ
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่คอนครับ
อยู่นครศรี
นครศรีธรรมราชครับผม
อ๋อคือว่านครศรีอยุธยา
ครับผม
ไม่หานี้อันนี้คนใต้เขาเล่นกันนะครับไม่มีอะไรช่างท็อปสามารถตัดขนได้หมดทำยังไงทั้งที่เขาดุหรือว่าอะไรเงี้ยทำไมช่างท็อปทำได้
คือเราใช้วิธีการที่ว่าคือเราค่อยๆคุยครับ ค่อยๆคุยกับเขาคือเราต้องใจเย็นๆลูกจันครับ ลูกจันไปอาบน้ำไป อะ ไม่เอา แล้วลูกจันมาทำเปื้อ อะ ลูกจันนี่มานอนตากแอร์วันนี้ไม่ได้ ไอ้นี่มันร้านตัดขนม้าขนแมวโอ้มาลูกจัน
เห็นช่างท็อปเคยบอกว่าแมวที่แบบดุยังดีกว่าแมวที่ขี้กลัว
ใช่ครับ
ทำไมอะคะ
คือแมวกลัวครับจะทำไม่ได้เลย คือบางทีเจ้าของพามาปุ๊บต้อง test ก่อนว่าต้องใช้ไดก่อนว่ากลัวไดไหมกลัวปัตเตอร์เลียนไหมถ้ากลัวคือทำไม่ได้
ยังไงก็กลัว
ยังไงก็กลัว
แต่ถ้าขู่
แต่ถ้าดุก็คือเราสามารถคุยกันได้
คุยกันได้
ก็คุยกับเขาให้เขาเชื่อใจ
ใช่
ที่จะถามก็คือว่าแล้วไอ้พวกอุปกรณ์เหล่านี้คืออะไรครับ
คืออุปกรณ์เหล่านี้คือผมไม่ได้เตรียมมาครับ คือมันง่าย
อันนี้คือง่าย
ง่ายไป
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ลุยไฟ
ลุยไฟเลย ลุยไฟลุยไฟ
มันนอนแล้วนะมัน
ลุยไฟหมายว่าให้จุดไฟเลยเหรอ
จุดไฟเลย
ให้จุดไฟเลยนะ
มันจะเฮ้ยจริงเหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
เองไหมอ่ะ
มันน้อยไปครับ
ให้เอาอีก
น้อยไป น้อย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 ไปครับ
น้อยไป
น้อยเหรอนี่น้อยเหรอ
อีกครับอีก
เอาอีกเหรอ
อีก
คือมัน จิกมากเลยพี่มัน
มันไป ลุยลุยลุยลูกลุยลุย ลุย
เดี๋ยว มันลุยยังไงอะวิ่งหนีอะเนี่ย
ลุยไง
ไอ้ท็อป
ไปผล
มึงมานี่เลย
เร็ว
โชว์ตัวเราโชว์ตัว
โหลท่วงโหลท่วง โหลท่วงเร็ว
ไปดูโชว์กันไป
หล่อท่วง เอ้ย หล่อท่วง สงสัยมันง่ายไปครับ
อ๋อมันง่ายไป
ง่ายไปเหรอ
เอากินนมก่อนนะ หล่อท่วงเร็ว
หล่อท่วง
เร็ว
อ่ะ
โอเค
เก่งเก่ง
อ๋อ
ไปเก่งไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ แป๊บนะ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  คือจับหมาอุ้มอย่างนี้อย่างนี้ นี่มึงจะเรียกตังค์เพิ่มอีกเหรอ
มึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนบ้านเดียวกูเลยเอาจริง
ไปหมด
ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยมันมีอย่างอื่นไหมเนี่ย
คือปกติผมใช้ได้
อ๋อใช้ได้ปกติเก่งกว่านี้
ที่บ้าน
คือผมสั่งได้ทุกอย่าง
สั่งได้ทุกอย่าง
แต่มันไม่เคยทำ